ักกานนิกาคาดมากักกานิกาคาดไม่ใช่วัดใช่ไหมอ๋อวัดอยู่นี่แล้วอันนี้คาดที่อันนี้คาดมากักกานิกาคาตวาัดชื่ออ๋อเขาเสร็จแล้วไปทำบิณฑิตวัดวิศนัตเทมเพลิลกาซิกวิุนัตเทมพทเทมพลิล อันนี้เผาทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมโอเ day โอเ day โอเคตลอดวันตลอดคืนโอเด a ์โอไนท์มีวันที่ยกเว้นนะไหมไฟไม่ดับโอ้ไฟไม่ดับเลยไฟไม่เคยดับเลย กองไม้คระปุกสื่อ